สวัสดีครับทุกคน ก็ตอนนี้เราก็เปิดเทอมแล้วนะ หลังจากคลิปนั้นใช่ไหมชาย
ใช่ที่เราไปซื้อหนังสือกับซื้อเสื้อ
ใช่ใช่ เหมือนเราเห็นอีกคนนึง เราไปไหม
ไปเลย
เหมือนเราเจอคนนึง
อ้าว
อ้าว สวัสดีค่ะ อ้าว พวกคุณเจอฉันได้ยังไงเนี่ย
อ้าวโหนั่งอยู่ตรงนี้จะไม่เจอได้ไง
สวัสดีนะคะ
วันนี้เราจะมาทัวร์โรงเรียนใช่ไหมชาย
ใช่เราจะมาทัวร์โรงเรียนเปิดเลยเอ้ยเปิดเทอมวันแรกเปิดเทอม
อืมสงสัยตื่นเต้นไม่ได้มาเรียนนานนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปทัวร์กันเลยเปล่า
ไปเลย
พวกคุณรอแป๊บนึงสิ
พวกคุณเห็นข้างหลังไหม
ตั้งไหน
หลังไหนคะ
ข้างหลังคุณน่ะ
อ้าวธง
อ้าว
เราธงชาติแต่ธงหายไปไหน
ใช่คุณเอาธงไปเก็บไว้ไหนปะเนี่ย
ไม่รู้อะ
อันดับแรกเรามาดูพื้นก่อนดีกว่า อันนี้ก็เป็นแบบว่าเหมือนแนวรถโรงเรียนนะ ไหนชายลองไปยืนสิ เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่ง นี่
อันนี้เขาเล่นไงอ่ะ
ไม่รู้เห็นโยนก้อนหินแล้วก็ถึงตรงไหนก็หยุดตรงนั้นอ่ะ
ต้องให้ชายลองกระโดดไงนะ
คุณโลคุณ
เออ
บังผม โอเค ไป ตรงนี้ก็เป็นภาษาจีนนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆ
ภาษาจีน
ตรงนี้เหมือนจะเป็นจรวดนะทุกคน เป็นเลข
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะ
แล้วแล้วเก้าสิบไปไหน
ฮะ
เก้าสิบไปไหน
สิบ เก้าสิบ ก็ซอยตรงนู้นไง ซอยข้างหน้า
ไม่ใช่คนละซอย
ไม่ใช่แปด
อ๋อ อันนั้นซอยเก้าสิบ ตอนนี้เป็นเรนโบว์นะ ตรงนู้นมีอีก ไปไปไป ก็เป็น หนึ่งถึงสิบหก ไปอีกที่หนึ่ง
มันก็คล้ายๆกัน
แต่อันนี้เยอะกว่า ยี่สิบเก้า
แหม
ไหนบันไดงูตรงไหน ตรงนี้เป็นงูนะทุกคน นี่
ใช่
ไหนคุณโลเล่นให้ดูหน่อย
อ้าวแต่ต้องไปเล่นจากตรงไหนแล้วเนี่ย
เอาตรงนี้แหละ
โอ้ย
ตรงนี้แหละ
อย่างเราอะนะต้องเริ่มจากหัวไปหา
อ้าวเขาใช้ทางลัดอ่ะ
ผมก็ใช้นะ ผมฉลาด
อ้าว
เขามีทางลงให้แล้วไม่ลงได้ไง
เออ
พวกคุณจะทำแบบนี้ได้ยังไง
เอาไปแล้ว ใช่ ผมว่าเดี๋ยวเราเดินไปดูแถวๆสนามบาสไหม
อุ้ยไปเลย
ไปเลยค่ะ ไป come on
เดี๋ยวเราเดินไปที่โรงอาหารกันนะว่ามีเพื่อนกันมาอย่าง
ได้
ไหนคุณโลนลองไปยืนที่ อ่า สนามเด็กเล่นตรงนู้นสิ
ตรงนี้
ฮะใช่ใช่ใช่ใช้ไปด้วย
อ้าว ผมว่าน่าจะยังไม่มีเอ้ยไม่มีใครมานะเพราะว่ายังเช้าอยู่
ใช่ใช่
แล้วผมต้องทำอะไรอ่ะ
ปีนขึ้นไปเล่น
โอ้อย่า
หวาย
ไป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 ชายคุณว่าเทอมนี้คุณจะตั้งใจเรียนไหมครับ
โอ้ตั้งใจอยู่แล้ว
เฮ้ย
เทอมแล้ว
ไหนเดี๋ยวขอดูกระเป๋าเลยนะทุกคน
กระเป๋า คุณอยากดูกระเป๋าไหนก่อนคะ
เออช่างมันเถอะค่อยค่อยดูทีหลัง
เอ้า
ไปดูสนามบาส
ไปไปคุณอย่ารีบเดินสิ คุณรอเราด้วย
อ่า ตรงนี้ก็เหมือนสนามบาสฝนจะตกใช่ไหมชาย
โอ้โหตกอย่างเงี้ยฝนตก
เหมือนสนามบาสฝนจะตก
มันก็ตกอยู่แล้ว
เออ
สนามบ้านฝนตกมันก็ตกอยู่แล้ว
ใช่
ตกไปแล้วด้วย
ไหนเดินเดินไปดูสนามบาส
อุ้ยเขามาฟ้องของอุ้ย นี่แปลก เพราะปกติอ่ะอ่ะผมขออธิบายก่อนแล้วกันเออสนามบาสหนึ่งใช่ไหมจะมีแป้นบาสฝั่งนี้หนึ่งอัน
อืม
แล้วก็โกฝั่งนู้นหนึ่งอันแต่อันนี้เขาเพิ่มมาเป็นสองอันฝั่งอย่างละสอง
อืม
อย่างละสองใช่ไหม
ใช่
นี่อันที่หนึ่ง
สอง
ตรงนี้สอง ไกลซะเหลือเกิน
อันนี้คือเรื่องน่าแปลกใหม่
ก็คือโกก็อยู่ตรงนู้นนะ
ใช่ดูตื่นเต้นมาก
เหมือนสนามบาสมีสองแป้น อันนี้แป้นที่หนึ่ง ตรงนู้น โกอยู่ตรงนี้อันหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูที่โรงอาหารไม่ใช่
อุ้ยไปเลย
ไปนี่คุณไปหาของกินใช่ไหมเนี่ย
หืมไม่ใช่ ไปไปดูก่อนว่าไงว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อทุกอย่างในโรงอาหารเปลี่ยนไปเยอะมาก
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเดินไปดูดีกว่า
เดินไปดูอะไรคะ
เดี๋ยวเราเดินไปดูดีกว่าว่าตรงนั้นตรงไม้หินอ่อนมีอะไรบ้าง
อ๋อ
เหมือนเราจะเจอแบบว่า
ขึ้น
เพื่อนเพื่อนพี่น้องประชาชนทั้งหลาย
ใช่
ตอนนี้ผมก็เดินแล้วดูตรงตรงไม้หินอ่อน
นี่ไงตรงมันหินอ่อน
เหมือน เราก็เรียงเหมือนเดิมนะ
แต่ตอนนี้คือเพื่อนผมยังไม่มาเลย
สักคน
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆโรงเรียนไหม
ไปไหม
กวดน้ำใหม่นะ
ใช่เพราะปกติตรงนี้เออจะไม่มีอะไร
ใช่ ตรงนี้จะเป็นแบบ ที่วางของ
ถังขยะ
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่แปลกตาเราไป
สิ่งแปลกตาเท่ากับ ตรงไหน เจอคนเดียวที่เหลือยังไม่มา
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเบียร์ครับผม
คิดว่าเทอมนี้จะตั้งใจเรียนไหมครับ
ตั้งใจตั้งใจมาก
แล้วชายตั้งใจไหม
โอ้มากๆเหมือนกันนะอย่างผมอะ
งั้นเดี๋ยวเราไปหาคนต่อไปไหม
ไปดู
ตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน คือไม่มีอะไรแล้ว
ใช่ก็เหลือแค่รอขึ้นห้อง
ใช่ครับ
แต่ว่าเราจะต้องไปรวมกันที่สนามบาสอีกทีหนึ่งก่อน
อย่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมสามคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไป